แม่ร่ำไห้ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินเกลี้ยงบัญชี เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ที่สภ.พญาแมน จังหวัดอุตรดิตถ์ นายอนุชัยกันชูผลอายุ 27 ปีลูกจ้างตามภารกิจผอพึ่งออ่างบอใบไม้ต่อเต่าท่ามะเฟืองพร้อมครอบครัวนำเอกสารรายการโอนเงินจากบัญชีธนาคาร 2 แห่งยอดรวม 329,775.59 บาทเข้าแจ้งความร้อยตำรวจเอกเรวัตแดงมีรองสารวัตรสอบสวนน.หลังถูกหลอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงินจนเกลี้ยงบัญชีนายอนุชัยกล่าวว่าเมื่อวานเวลา 11:19 น.มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์วิดีโอคอลผ่านไลน์มาหาตน และเปิดกล้องให้เห็นเป็นหน้าชายแต่งชุดตำรวจอ้างว่ามาจากบกจร.มาขอตรวจสอบข้อมูลกรณีผู้เสียหายพัวพันคดีรถยนต์ที่จังหวัดตราดและขอเลขบัตรประชาชนเพื่อตรวจสอบเพราะอาจพัวพันเกี่ยวกับคดีฟอกเงินจำเป็นต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินโดยขอเลขบัญชีธนาคารและให้โอนเงินทั้งหมดจากธนาคารบัญชีแรก 315,912.45 บาทอีกบัญชี 13,859.59 บาทรวม 329,775.59 บาท ปลายสายอ้างว่าจะโอนเงินทั้งหมดคืนภายใน 30 นาทีหลังตรวจสอบแล้วจึงตัดสินใจโอนเงินไปเพราะคนร้ายให้ระบุตรงบันทึกการโอนเงินว่าส่งเงินเข้าตรวจสอบกับปปง.จึงยิ่งเชื่อใจก่อนมารู้ว่าถูกหลอกจึงปรึกษาพ่อมาและมาแจ้งความโดยชื่อเจ้าของบัญชีที่โอนให้คือนางสาวสุชาดาสาลีวันและแจ้งอายัดหมายเลขบัญชีดังกล่าวแต่ไม่ทันเนื่องจากมีการโอนเงินทั้งหมดออกไปหลังจากที่โอนเงินไปไม่ถึง1 นาที ด้านนางนิตาอยู่หย่าแม่ของผู้เสียหายกล่าวทั้งน้ำตาว่าเงินดังกล่าวตนและสามีเก็บออมให้ลูกชายตั้งแต่ยังเล็กๆรับจ้างมาจัดสรรออมเพื่อลูกไม่เคยคิดร้ายกับใครไม่เคยคิดจะถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกลูกชายจนหลงเชื่อโอนให้เขาขอเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามคนกระทำผิดมารับโทษไม่อยากให้ใครต้องมาโดนแบบนี้อีกผู้เสียหายระบุอีกว่าที่เจ็บใจสุดๆเมื่อเหยื่อโอนเงินแล้วยังมีการโทรเยาะเย้ยว่าไปแจ้งความก็เท่านั้นอยากได้เงินคืนให้ต้องมาที่เวียดนามนะจะต่อไปอย่ารับสายคนแปลกหน้านะจะได้ไม่ต้องเสียตัง 300,000 และท้าทายไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร้อยตำรวจเอกเรวัตกล่าวว่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แนะนำให้นายอนุชัยกันชูผลไปทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนำไปแอบอ้างเรื่องบัญชีม้าและการกระทำผิดกฎหมายอื่นๆหลังจากเหยื่อให้ข้อมูลกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์พร้อมติดตามตรวจสอบบัญชีปลายทางที่เหยื่อโอนเงินให้เบื้องต้นทราบอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากข่าวสด